อันนี้เป็นโปรเจกต์ปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ใครสนใจก็เชิญได้นะครับ อันนี้เป็นปลาวาฬ LED 2023 นะครับ เป็นติดทำไฟซิ่งนะครับ ไฟเลี้ยวหรี่ ไฟเลี้ยวในโครมวิ่ง แล้วก็เป็นไฟ เป็นทรงเป็นสีนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวรถกัน นี่เป็นสเต็ปไฟเลี้ยว นะ แล้วก็ตัวตำแหน่งไฟเลี้ยวเดิมเราก็จะมีใส่ให้เป็นหรี่เลี้ยวในตัวด้วย อันนี้ก็ติดแผ่น optic ไปให้มันดูแบบมี layer ของแสง มากขึ้นนะ ตามสั่งครับ รถอะไรยังไงก็สามารถจัดให้ได้ อันนี้เป็นตัว LED นะครับที่ตัวรถนะ ตัวรถก็ไม่มีอะไรครับเดิมๆไม่ได้มีอะไรมาก แต่งประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเป็นรีเลย์แต่งให้ละ นะแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวหรี่ก็จะทำงานผ่านระบบรีโมทนะครับ แล้วก็ระบบแอปก็ทำได้ ใครสนใจเชิญได้นะ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวให้ดูตอนที่รถเสร็จอีกรอบ
Diam sejenak, lanjut. Terlalu banyak. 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 Terlalu banyak bacot di depan dia, terlalu banyak. Terlalu banyak.